สวัสดีเชียงราย by เทศบาลตำบลป่าซาง ช่วงสนทนาภาษาข่าว
วันนี้ข่าวแรกเราไปติดตามข่าวที่คณะกรรมาธิการการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภานะครับได้มาศึกษาดูงานและก็ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการแก้ไขปัญหาความยากจนด้วยการสร้างฝายชะลอน้ำแก่นดินซีเมนต์ที่จังหวัดเชียงรายย้อนไปเมื่อตะวาที่วิสาหกิจชุมชนศาสตร์พระราชาวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีตำบลดอยหางอำเภอเมืองเชียงรายทางด้านของรองศาสตราจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์นะครับประธานคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำของทางวุฒิสภาพร้อมด้วยคณะอนุกรรมาธิการศึกษาเสนอแนะการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและที่ดินนะครับรวมทั้งยังมีคณะอนุกรรมาธิการศึกษาเสนอแนะแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและก็คณะอนุกรรมาธิการศึกษาเสนอแนะเร่งรัดและปฏิรูปเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานและก็ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการแก้ไขปัญหาความยากจนด้วยการสร้างฝายชะลอน้ำแกนดินซีเมนต์ณพื้นที่ฝายชะลอน้ำวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีโดยมีพระอาจารย์วิบูลย์ธรรมเตโชนะครับที่ปรึกษาเจ้าอาวาสวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีและก็ชาวบ้านในพื้นที่ให้การต้อนรับและก็พาแอวพาชมในพื้นที่นะครับโดยชาวบ้านส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็จะเป็นพี่น้องชาวปากากยอนะครับประมาณสัก200คนมีความต้องการฝายชะลอน้ำเพื่อที่จะเก็บกักน้ำใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือนรวมถึงทำการเกษตรซึ่งจากการหารือหลายฝ่ายตึงคณะอนุกรรมาธิการศึกษาเสนอแนะการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอปท.หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่รวมถึงทางปราชญ์ชาวบ้านเห็นควรที่จะทำฝายชะลอน้ำแก่นดินซีเมนต์ขนาดเล็กนะครับโดยได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรรถแบ็คโฮจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายช่วยปรับพื้นที่ขุดลอกพื้นที่ทำฝายชะลอน้ำเพื่อที่จะกักเก็บน้ำช่วงหน้าฝนและก็บริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าแล้งอย่างเป็นระบบนะครับหลังจากนั้นทางคณะนะครับก็ได้เดินทางไปองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะประชุมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายผู้บริหารสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับแนวทางการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนและก็การแก้ไขปัญหาความยากจนด้วยการสร้างฝายชะลอน้ำแกนดินซีเมนต์นะครับโดยมีทางด้านของรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายก็คือนายเกรียงศักดิ์วันชัยธนวงศ์ให้การต้อนรับนะครับช่วงบ่ายก็ไปประชุมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความยากจนด้วยการสร้างฝายชะลอน้ำแกนดินซีเมนต์ร่วมกับหัวหน้า ส่วนราชการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งของจังหวัดเจียงไฮ้ซึ่งก็จัดขึ้นที่ศาลากลางจังหวัดเจียงไฮ้นะครับโดยได้มีการยกประเด็นการพัฒนาพื้นที่ชุ่มชื้นในป่าดอยอินทรีในการริเริ่มสร้างฝายชะลอน้ำแก้ปัญหาน้ำหลากในหน้าฝนและก็ปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะครับด้วยสภาพปัญหาปัจจุบันหลายพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเกษตรกรภาคการผลิตได้รับความเดือดร้อนกระทบการประกอบอาชีพคุณภาพชีวิตและก็รายได้ตัวเองนะครับซึ่งเปิ้นก็เล็งเห็นนะครับว่าเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนเปิ้นก็มีการหารือกับส่วนราชการและก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะสร้างฝายชะลอน้ำแก่นดินซีเมนต์ขนาดเล็กในพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับโดยฝายแกนดินซีเมนต์ภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า soil cement weir นะครับเป็นฝายที่มีแกนเป็นร่องลึกนะครับฝังลงไปในดินลึก4เมตรแล้วก็แผ่ออกไปทางด้านข้างแหมข้างละ4เมตรสามารถที่จะกักเก็บและก็สะสมน้ำในชั้นใต้ดินเพื่อที่จะให้ได้ปริมาณน้ำนักกว่าฝายแบบทั่วไปที่บ่มีแกนภายในแกนซีเมนต์แกนดินซีเมนต์ประกอบด้วยเม็ดดินใหญ่น้อยนะครับคอยยึดเหนี่ยวกันแน่นหนานะครับนอกจากนี้น้ำที่อยู่ในระดับใต้สันฝายจะถูกร่องแกนนะครับกักเก็บสะสมเอาไว้ก่อนถูกดูดซับให้ซึมผ่านเข้าสู่ชั้นใต้ดินแล้วก็ ลาดตลิ่งด้านข้างนะครับเมื่อเข้าสู่หน้าแล้งน้ำที่ถูกดูดซับเก็บภายในชั้นดินดังกล่าวก็จะซึมออกมาเติมลงไปในลำน้ำทำให้มีน้ำใช้ตลอดนั่นเองนะครับอันนี้ก็ทางเทศบาลตำบลป่าซางเองก็มีการสำรวจเนาะในส่วนพื้นที่ที่จะมีการทำฝายแก่นดินซีเมนต์ไปก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าพื้นที่ไหนที่จะได้ดำเนินการกันพ่องในโอกาสต่อๆไปเอาไปต่อกันที่การลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายติดตามการดำเนินงานพัฒนาวัดห้วยป่ากั้งของทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเมื่อตะวาทางด้านของนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปที่วัดห้วยป่ากั้งอำเภอเมืองเชียงรายเพื่อที่จะติดตามการดำเนินงานการพัฒนาวัดด้านสาธารณสงเคราะห์การดำเนินงานของโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคมตามโครงการสังฆาภิบาลการสงเคราะห์เด็กกำพร้านะครับ300 คนและก็การพัฒนาวัดตามแนวคิดอารามพิรมโดยมีพระไพศาลประชาธรวิหรือว่าพระอาจารย์พบโชคติดสวังโสเจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้งเป็นผู้ให้ข้อมูลและก็ปาแอลพอการดำเนินงานด้านสังคมของทางวัดห้วยปลากั้งนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยสถานรับเลี้ยงเด็กด้อยโอกาสและสถานพักพิงสำหรับคนไร้ที่พึ่งตลอดจนเยี่ยมชมโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งที่เปิดให้การรักษาแก่ประชาชนรวมถึงพระสงฆ์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งวัดห้วยปลากั้งได้เข้าร่วมโครงการสังฆาภิบาลพระสงฆ์อาพาธตามนโยบายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือ ดร.พวงเพชร ชุนละเอียดนะครับ ในก๋านหื้อความจ้วยเหลือพระสงฆ์ตี้อาพาธต่างๆ ซึ่งโฮงบาลวัดห้วยป่ากั้งเพื่อสังคมนั้นก็สร้างขึ้นเพื่อตี้จะจ้วยเหลือผู้ตี้ยากไร้หื้อเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้ยากนะครับ โดยตี้ผ่านมาวัดห้วยป่ากั้งเป๋นสถานตี้ตี้ทำบุญแบ่งปันสิ่งต่างๆ แก่ปี้น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง โดยตั้งเป้าว่าจะสามารถรองรับผู้ป่วยทั่วไปได้วันละประมาณ 500 คนนะครับ และก็ผู้ป่วยด้านทันตกรรมหรือว่าฟันนะครับ เกี่ยวกับฟันเนี่ยนะครับ วันละประมาณ 120 คน สิ่งสำคัญก็คือก๋านหื้อบริการเน้นก๋านทำบุญโดยฮับรักษาฟรี บ่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งตางโฮงบาลวัดห้วยป่ากั้งเพื่อสังคมนั้น ปัจจุบันก็ประกอบด้วยศูนย์ทันตกรรม ศูนย์โพลีคลินิก ศูนย์ฝึกวิชาชีพ เป็นต้น และก็หื้อบริการเฉพาะผู้ป่วยนอก โดยบ่มีบริการนอนพักนะครับ ผู้ป่วยฉุกเฉินหรือว่าทั่วไปเข้าฮับก๋านตรวจรักษาและก็ปิ๊กบ้านได้นะครับ หรือหากมีอาการหนักก็จะส่งต่อไปฮักษา ณ สถานพยาบาลใกล้เคียง เปิดหื้อบริการมาก็ตั้งแต่วันตี้ 1 ธันวาคม 2565 ตี้ผ่านมานะครับ นอกจากนี้นะครับ ตางพระอาจารย์พบโชคก็บอกตวยนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยตางวัดเปิ้นก็มีก๋านดำเนินก๋านหลายโครงก๋านเพื่อตี้จะจ้วยเหลือผู้ยากไร้ต๋ามแนวตางหื้อความเมตต๋ากับคนในทุกชนชั้นนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือก๋านก่อสร้างโฮงบาลวัดห้วยป่ากั้งเพื่อสังคมแห่งนี้นะครับ ถือเป๋นโฮงบาลเอกชนระดับปฐมภูมิและทุติยภูมิ ตี้มีรูปทรงเป๋นอาคารเป๋นเรือยาวเนาะ มีความยาวก็ 108 เมตร สูง 7 จั๊นนะครับ ขนาดก็ 90 เตียงตวยกั๋นนะครับ เพื่อตี้จะเอาไว้บริการฮักษาผู้ตี้เจ็บป่วยฟรี รวมถึงพระสงฆ์ตี้อาพาธ โรงพยาบาลก็จะเน้นในเรื่องของงานทันตกรรมและก็ช่องปากนะครับ แต่ก็สามารถตี้จะฮักษาโรคทั่วไปด้วยเครื่องมือตี้ทันสมัยได้ตวยเช่นกั๋นนะครับ มีข้อมูลตวยนะครับ คุณผู้ฟังบอกว่าปัจจุบันนั้นนะครับ อันนี้เป๋นข้อมูลจากตางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หรือว่า พศ นะครับ พอพาน และก็ สค ศาลานะครับ บอกว่าปัจจุบันนั้นนะครับ มีพระภิกษุสงฆ์ตึงหมดเนี่ยจ๋ำนวน 288,956 รูป อาพาธทั่วประเทศประมาณ 10,000 รูปนะครับ ซึ่งบางรูปบ่ได้ฮับก๋านฮักษาต๋ามสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของ สปสช. บางรูปบ่มีผู้ดูแลนะครับ ตาง พศ หรือว่าตางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เปิ้นก็ได้จัดทำโครงการในก๋านตี้จะหื้อความจ้วยเหลือพระสงฆ์ ประกอบด้วยโครงการอุดหนุนค่าใช้จ่ายในก๋านสังฆาภิบาลเพื่อพระสงฆ์อาพาธ โครงการกุฏิสงฆ์อาพาธร่วมกับตางโฮงบาลสงฆ์ นอกจากนี้นะครับ ตางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิ้นยังสร้างกลไกความร่วมมือในก๋านจัดบริการดูแลพระสงฆ์ ทำสถานชีวาภิบาลสำหรับองค์กรพระพุทธศาสนา รวมถึงหื้อความสำคัญกับก๋านเชื่อมโยงฐานข้อมูล เพื่อที่จะตรวจสอบสิทธิ์ในก๋านเข้าฮับก๋านฮักษาพยาบาลต๋ามข้อกำหนดของ สปสช. ตวย อันนี้เป๋นสองข่าวแรกในช่วงสนทนาภาษาข่าวจากรายการสวัสดีเจียงฮาย by เทศบาลตำบลป่าซาง
The Open World เปิดโลก เปิดประเทศ เปิดบ้าน งานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย 2023 ระหว่างวันที่ 9 ธันวาคม 2566 ถึง 30 เมษายน 2567 5 เดือนเต็ม จะเกิดอะไรในจังหวัดเชียงราย นิทรรศการแสดงผลงานศิลปะของศิลปินระดับโลกจาก 23 ประเทศทั่วโลกกว่า 60 คน ณ ทุกมุมเมืองของเชียงราย อาทิ หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย วัดร่องขุ่น พิพิธภัณฑ์บ้านดำ ไร่เชิญตะวัน อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง สิงห์ปาร์คเชียงราย เป็นต้น ศาลาแสดงนิทรรศการของกลุ่มศิลปินและองค์กรต่างๆ ทั้งจากในและต่างประเทศที่มาร่วมสร้างสรรค์ผลงาน เช่น กลุ่มศิลปินแม่ญิงอาร์ติสคอลเลกทีฟ กลุ่มสล่าเมืองพาน กลุ่มศิลปินสีน้ำนานาชาติ กลุ่มศิลปินแม่ลาว กลุ่มพุทธศิลป์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นต้น เปิดบ้าน สตูดิโอของศิลปินเมืองเชียงรายอีกกว่า 80 แห่งทั่วทั้งจังหวัดเชียงราย อาทิ ขัวศิลปะ หอศิลป์ไตยวน ฉลองพินิจสุวรรณ บ้านแก้วฟ้าเกษรสุขเวียงชัย วิทยาฐานกอง เทิง กำธรสีฟ้า พาน เชิดสันดุสิต แม่จัน ณรงค์เดชสุดใจ เชียงแสน บัญญัติใจคำ แม่สาย กฤษดาบุญริน แม่สวย กิติศักดิ์บุตรดีวงศ์ เวียงป่าเป้า จักรพันธ์จันทแบน ขุนตาล จรูญชัยจิต แม่ลาว กิจกรรมพิเศษที่จัดขึ้นในช่วง Thailand Biennale เช่น เทศกาลดนตรีชาติพันธุ์ งานฉายภาพยนตร์ ศิลปะการแสดง ดนตรี และอื่นๆ อีกมากมาย ชาวเชียงรายพร้อมใจเปิดบ้านต้อนรับผู้คนจากทั่วประเทศและทั่วโลก
มาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับคุณผู้ฟังในช่วงนี้ไปดูเรื่องของการขับเคลื่อนเจียงไฮ้สู่การเป็นเมืองแห่งกีฬาเชียงรายสปอร์ตซิตี้ของทางเทศบาลนครเจียงไฮ้กันพ่องนะครับซึ่งในวันนี้ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ GMA เจียงไฮ้ตำบลริมกกทางเทศบาลนครเจียงไฮ้ก็ร่วมกับสถานศึกษาในจังหวัดเจียงไฮ้ได้มีการจัดพิธีลงนามแสดงเจตจำนงเพื่อที่จะขับเคลื่อนจังหวัดเจียงไฮ้สู่การเป็นเมืองแห่งกีฬาเชียงรายสปอร์ตซิตี้นะครับระหว่างหน่วยงานจำนวนทั้งหมดก็10 แห่งด้วยกันประกอบด้วยเทศบาลนครเจียงไฮ้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเจียงไฮ้การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดเจียงไฮ้หรือว่ากกท.มหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงไฮ้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเจียงไฮ้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเจียงไฮ้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเจียงไฮ้เขต 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเจียงไฮ้เขต 2 สำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเจียงไฮ้เขต 3 นะครับแล้วก็มีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเจียงไฮ้เขต 4 โดยมีทางด้านของนายกวินเสือสกุลศึกษาธิการภาค 16 ดร.เทิดชาติชัยพงศ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเจียงไฮ้หัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชนร่วมเป็นพยานโดยทางด้านของดร.วันชัยจงสุทธนมณีนายกเทศมนตรีนครเจียงไฮ้ก็บอกนะครับว่าทางเทศบาลนครเจียงไฮ้ได้ร่วมลงนามแสดงเจตจำนงกับทางกลุ่มภาคีตึง 10 หน่วยงานเพื่อที่จะร่วมกันขับเคลื่อนและก็พัฒนาจังหวัดเจียงไฮ้ให้เป็นเมืองแห่งกีฬาเชียงรายสปอร์ตซิตี้เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะการร่วมมือกันขับเคลื่อนการพัฒนาด้านกีฬาเพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการเล่นกีฬาพัฒนาฝีมือทางด้านกีฬาต่อยอดไปสู่ระดับที่สูงขึ้นต่อไปนะครับและก็เพื่อที่จะหล่อหลอมเด็กและก็เยาวชนไปสู่เป้าหมายการมีอนาคตที่ดีมีโอกาสที่ดีมีคุณภาพมีสุขภาพที่ดีมีความสุขมีรายได้และก็อาชีพที่มั่นคงสามารถที่จะลดความเหลื่อมล้ำทั้งทางเศรษฐกิจและก็สังคมได้นะครับอีกทั้งยังเป็นการร่วมกันยกระดับสถานที่ออกกำลังกายสำหรับการออกกำลังกายภายในสถานศึกษาและก็ภายในชุมชนในความรับผิดชอบให้ได้มาตรฐานอย่างเป็นรูปธรรมและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะยกระดับอุตสาหกรรมกีฬาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจที่สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของจังหวัดเจียงไฮ้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือนะครับระหว่างทางเทศบาลนครเจียงไฮ้กับภาคีเครือข่ายต่างๆในการที่จะขับเคลื่อนเจียงไฮ้สู่การเป็นเมืองแห่งกีฬาเชียงรายสปอร์ตซิตี้กันต่อไปในอนาคตในอยู่ที่เทศบาลนครเจียงไฮ้ขอปิดท้ายข่าวในช่วงนี้กับเทศบาลนครเจียงไฮ้แหมข่าวหนึ่งนะครับเปิ้นจัดการบวงสรวง พระธาตุดอยสะเก็นนะครับ เตรียมเปิดสกายวอล์กต้อนฮับนักท่องเที่ยว โดยวันนี้ตาง ดร.วันชัย จงสุธนมณี นายกเทศมนตรีนครเจียงฮาย และก็คณะผู้บริหารของเทศบาลนครเจียงฮายนะครับ และก็ยังมีทางด้านของพระสงฆ์ตวยนะครับ ก็ได้มีการประกอบพิธีบวงสรวงพระธาตุดอยสะเก็น เพื่อเตรียมเปิดสกายวอล์กดอยสะเก็น ซึ่งก็อยู่ตี้พระธาตุดอยสะเก็น ชุมชนดอยสะเก็น ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองเจียงฮาย เพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินการเปิดฮับนักท่องเที่ยวในอนาคต สำหรับสกายวอล์กดอยสะเก็นนี้นะครับ จะเปิดหื้อนักท่องเที่ยวเข้าชมอย่างบ่เป๋นทางการนะครับ โดยนักท่องเที่ยวสามารถที่จะขึ้นไปแอ่วผ่อทัศนียภาพของเมืองเจียงฮายได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 โมงเจ๊าไปจนถึง 6 โมงแลง 18 นาฬิกา โดยบ่มีค่าใช้จ่าย และก็จะมีการเปิดหื้อเข้าชมอย่างเป๋นทางการแหมครั้งนึ่ง อันนี้ก็ถือได้ว่าเป๋นแหมนึ่งจุดตี้มีสกายวอล์กนะครับ ก็คือการขึ้นไปเดินบนกระจกใสเนาะ แล้วก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์สวยงาม เจียงฮายเฮาก็มีหลายจุดก่อนหน้านั้นนะครับ ล่าสุดนี่ก็จะเป๋นสกายวอล์กตี้ดอยเวา ซึ่งก็ต้อนฮับนักท่องเที่ยวตี้ไปแอ่วแม่สายกั๋นอย่างคึกคักกั๋นเลยทีเดียว
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น สำนักงานประกันสังคมขอเชิญชวนนายจ้างและผู้ประกันตน มาตรา 33 39 และ 40 ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคม ในวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านลงทะเบียน สอบถามเพิ่มเติมโทร 02 956 2222
คุณกำลังฟังรายการ สวัสดีเชียงราย by เทศบาลตำบลป่าซาง ผลิตรายการโดยเทศบาลตำบลป่าซาง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ร่วมกับสถานีวิทยุแม่จันเรดิโอ FM 105.5 เมกะเฮิรตซ์